วิษณุวรัญญูคือใคร ทำไมสว ปัดตกนั่งประธานศาลปกครองสูงสุดมาดูกันหน่อยนะคะทุกคน เรื่องเนี่ยเริ่มต้นจากคุณวรพจน์วิศรุตพิษนะคะ ประธานศาลปกครองสูงสุดคนปัจจุบันเนี่ยกำลังจะพ้นตำแหน่งเนื่องจากอายุครบ เจ็ดสิบ ปีในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้หรือว่าในอีก เจ็ด เดือนข้างหน้า ก็เลยทำให้ต้องมีกระบวนการคัดเลือกประธานศาลปกครองสูงสุดคนใหม่ขึ้นมาแทนทีนี้ผู้ได้รับการคัดเลือกนะคะ โดยคณะกรรมการตุลาการศาลปกครองหรือว่ากสป.เมื่อ ยี่สิบ ธันวาคม หกหก ด้วยมติเอกฉันท์เลยนะคะทุกคน ก็คือคุณวิษณุวรัญญูซึ่งดำรงตำแหน่งรองประธานศาลปกครองสูงสุดมา หก ปี สิบ เดือน ทีนี้มติที่ประชุมคณะอนุกรรมการคัดเลือกตุลาการในศาลปกครองสูงสุดเขาก็ได้ระบุเหตุผลเอาไว้นะคะ บอกว่าท่านวิษณุเนี่ยเป็นผู้มีอาวุโสสูงสุด แล้วก็เป็นผู้มีความรู้ความสามารถมีความเหมาะสมทั้งในด้านการครองตน ครองคน ครองงาน การปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมตุลาการศาลปกครองรวมทั้งเป็นผู้ได้รับการยอมรับจากตุลาการศาลปกครอง จึงมีมติเป็นเอกฉันท์นะคะ เห็นชอบให้ชื่อของท่านวิษณุวรัญญูรองประธานศาลปกครองสูงสุดเนี่ยดำรงตำแหน่งประธานศาลปกครองสูงสุดทีนี้เอกสารเนี่ยเขายังได้สรุปคุณสมบัติสำคัญเอาไว้ด้วยนะคะ ก็คือไม่เคยถูกดำเนินการทางวินัยหรือว่าถูกลงโทษทางอาญา มีจริยธรรมและคุณธรรมเป็นที่ประจักษ์ ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ ได้รับการยอมรับถึงความเหมาะสมจากเพื่อนร่วมงานเป็นเอกฉันท์ ขั้นตอนตามกฎหมายเนี่ยทางสำนักงานศาลปกครองก็ได้มีหนังสือไปแจ้งที่นายกนะคะ เพื่อให้นำเสนอชื่อของท่านวิษณุไปขอความเห็นชอบจากวุฒิสภาหลังจากนั้นนายกจึงจะนำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งต่อไป แต่ผลลัพธ์มันดันพลิกผันสิคะทุกคน คือเมื่อหนึ่งเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ในการประชุมวุฒิสภาซึ่งเป็นการประชุมลับแล้วก็ลงคะแนนลับเนี่ยนะคะ เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อ ให้ดำรงตำแหน่งประธานศาลปกครองสูงสุดตามที่คณะกรรมาธิการสามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติแล้วก็พฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งประธานศาลปกครองสูงสุด พิจารณาเสร็จแล้วก็คือท่านวิษณุเนี่ยนะคะ ผลปรากฏว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบเนี่ยนะคะ เพียง สี่สิบห้า เสียง ไม่เห็นชอบเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เสียง แล้วก็งดออกเสียง หกจึงถือว่าท่านวิษณุไม่ได้รับความเห็นชอบให้ดำรงตำแหน่งประธานศาลปกครองสูงสุด ทีนี้ในรายงานกรรมาธิการสามัญเพื่อที่ทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติ ซึ่ง มีพลเอกอู๊ดเบื้องบนเนี่ยนะคะเป็นประธานทำสรุปส่งให้วุฒิสมาชิกเนี่ยวุฒิสมาชิกเขาก็มีมติให้ไม่มีการเปิดเผยต่อสาธารณะด้วยนะคะว่าที่เขาไปคือเขามีกรรมาธิการเพื่อที่จะตรวจสอบเรื่องนี้อยู่แล้วอะนะแต่กรรมาธิการเนี้ยเขาสรุป ส่งให้วุฒิสภาว่ายังไงหรอทำไมถึงเห็นชอบแค่สี่สิบห้าแล้วก็ไม่เห็นชอบตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเนี่ย เขามีมติไม่ให้เปิดเผยแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะทุกคนแม่ ชอบจริงๆอะไรแบบว่าลับๆเนี่ยคือให้มันโปร่งใสตรวจสอบได้หน่อยก็ไม่ได้เนาะนะ รวมไปถึง บันทึกการประชุมหกครั้งของกรรมาธิการด้วยนะคะก็ไม่ให้เปิด ซึ่งจะว่าไปแล้ว ในเนี้ย อันนี้แอนเอามาจากทาง Voice ที วี นะคะ เขาบอกว่าก็เป็นปกติแหละของการคัดเลือกบุคคลดำรงตำแหน่งสำคัญโดยกรรมาธิการเนี่ยให้เหตุผลว่า หากเปิดเผยออกไปอาจจะส่งผลกระทบต่อหน่วยงานหรือบุคคลผู้ให้ข้อมูลมาเพื่อประกอบการพิจารณา ทีนี้ก่อนหน้านี้ค่ะเขามีรายงานข่าวว่าท่านวิษณุเนี่ยถูกโจมตีจากกรณีเคยเป็นประธานงานแต่งงาน เคยเป็นประธานงานแต่งงาน ให้กับ อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลค่ะ คือ เป็นประธานงานแต่งให้อาจารย์ปิยบุตร ก็เลยไม่ได้รับ ให้แต่งตั้งเลยจ้ะแม้ว่าคุณสมบัติของท่านคือจะแบบว่าไม่เคยถูกดำเนินการทางวินัยมีจริยธรรมได้รับเครื่องหมายเชิดชูได้รับการยอมรับเหมาะสมจากเพื่อนร่วมงานอย่างเป็นเอกฉันท์มติก็เป็นเอกฉันท์ที่เห็นให้ท่านวิษณุนั้นได้เป็นประธานศาลปกครองสูงสุดแต่ ดัน ไปเป็นประธานงานแต่งให้กับอาจารย์วิษณุเออเออขอให้อาจารย์ปิยบุตร ซึ่งท่านวิษณุก็ได้ชี้แจงว่า ก็อาจารย์ปิยบุตรเขาเชิญนะ เขาเชิญ และ อาจารย์ที่ท่านวิษณุเคารพนับถือหลายๆท่าน ก็ไปร่วมงานมงคลสมรสนี้ ก็มีหลายคน ไปร่วมงาน แสดงให้เห็นว่าเออเชิญท่านในฐานะเป็นครูบาอาจารย์ที่เคารพ ไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับการเมืองแต่อย่างใด เพราะมีอาจารย์ที่เคยสอนอาจารย์ปิยบุตรเนี่ยก็ไปร่วมงานเนี่ยกันหลายคนและเมื่ออาจารย์ปิยบุตรตั้งพรรคการเมืองแล้วก็เล่นการเมืองแล้วก็ไม่ได้พบกันอีกแล้วก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกัน แต่ คือเราก็ไม่รู้หรอกเนาะว่า มันจะใช่เหตุผลนี้ไหมเพราะบังเอิญ กรรมาธิการสามัญของสวที่ทำหน้าที่ตรวจสอบเขาก็ไม่ให้เปิดด้วยไงว่าแบบ เออฉันใช้เหตุผลนี้แหละในการแบบฉันไม่ให้ผ่านเออเขาก็ไม่ได้เปิดเนาะซึ่งมันอาจจะไม่ใช่เหตุผลนี้ก็ได้แต่มันมีรายงานออกมาแบบนี้ไงคะทุกคน ซึ่งการปัดตกท่านวิษณุจากเก้าอี้ประธานศาลปกครองสูงสุดเขาก็เลยบอกว่านี่ถือเป็นผลงานชิ้นท้ายๆของสวชุดนี้แล้วก็เป็นที่คลางแคลงใจของผู้คนเนื่องจากว่าท่านวิษณุเนี่ยถือเป็นบุคคลที่มีผลงานวิชาการมากมายและเอกอุในด้านกฎหมายมหาชนที่หาตัวจับยาก ไม่มีปัญหาคุณสมบัติใดๆจึงไม่แปลกค่ะที่คำถามทั้งหลายก็จะพุ่งไปสู่ผู้พิจารณาค่ะทุกคน